อันคนเราหญิงชายทั้งหลายแหล ต่างมีดีมีแย่อยู่พอพอกัน
ถึงเมื่อคราวแรกเจอช่างหวานชื่น ต่างหยิบยื่นความดีให้แก่ กัน
ผมเป็นสุภาพบุรุษนะครับ
ฉันเป็นสุภาพสตรีค่ะ
ผมไม่กินเหล้าไม่สูบยานะ
ฉันก็ไม่ยุ่งไม่ขี้บ่น
วันเวลาพันไปช่างหวานชื่น ต่างหยิบยื่นไมตรีดีต่อกัน
ความรักความงดงามช่างยิ่งใหญ่
สองคะแนนแล้ว ใจไปแต่งงานกัน
สองคะแนนแล้ว
ผมยังกลับบ้านตรงเวลานะ
ฉันเป็นแม่บ้านที่ดีค่ะ
ผมให้เงินเดือนคุณหมดเลยนะ
ฉันจะใช้สอยอย่างประหยัดค่ะ
วันเวลาผันไปแม้ชักเบื่อ ต่างไม่เหลือสิ่งดีมาอวดกัน
ต่างคนต่างเริ่มทำในสิ่งใหม่ เริ่มก็ทำตามใจที่ต้องการ
ผมไปกินเหล้ากับเพื่อนมานะ
ฉันไปงานเลี้ยงที่ทำงานอย่า
ผมเหลือเงินให้คุณแค่นี้พอนะ
ฉันก็มีภาระใช้มากกว่าเก่า
ยามเมื่อความอดทนถึงที่สุด จึงต้องหยุดไว้ตรงเลิกลากัน มันจึงเป็นผลงานที่แสนห่วย คนที่สวยก็คือตัวลูกน้อย คนที่สวยก็คือตัวลูก น้อย
และนี่แหละครับคือ Knowledge สุดยอดมากอ่ะ โอ้โห เอาแค่การฟังแบบธรรมดาก่อนเลยนะ เมื่อกี้มีสไตล์ดนตรีผสมกันหลายอย่างอยู่นะ เสร็จปั๊บ มีดราม่ามี acting ให้ดูเหมือนกับละครเวที พวกคุณอายุน้อยแต่พวกคุณเหมาะมากเลยเวทีนี้กับ Bao Young Blood เดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับว่า คณะกรรมการเขามีอะไรจะแนะนำบ้าง เริ่มต้นที่ผู้ชายที่ให้คะแนนมากที่สุด กับ สี่ คะแนนพี่แมวครับ
คือ เบื้องต้นรสนิยมดีนะครับ รสนิยมดีในเรื่องของการ เรียบเรียงในการเลือกวิธีการเล่นต่างๆเนี่ยคือมันเป็นวิธีการเล่นแบบฝรั่ง นะฮะเขาเรียกว่า accompaniment หรือว่าการเล่น support
ครับ
ดีมากยอดเยี่ยมมาก
อืม
เบสกับกลองมี groove มีการคือหน่วงจังหวะมีการคือหนึบอ่ะพูดง่ายๆภาษาบ้านเราหนึบหนึบมากนะฮะมือกลองเป็นวงแรกที่ผมได้ยินการใช้
อืม
ghost note ghost ที่แปลว่าผีอะฮะ ghost note คือไอ้พวกโน้ตสมมติว่าถ้าเราตีตึกปะตึกปะแต่ ghost note จะเป็นตึกตะปะตึกตึก
อ๋อนั่นก็เรียก ghost note
ตะ อ่า ghost คือพวกโน้ตที่มันแอบโผล่มานิดๆหน่อย
ไม่ได้ชัดเจนมากแต่มี
ๆใช่เป็นวงแรกที่ได้ยินนะฮะซึ่งเป็นสไตล์การเล่นแบบฟิวชั่นแจ๊สนะครับแต่โดยรวมแล้วผมถือว่าวงนี้เป็นวงที่
นี่
ผมชอบที่สุดเท่าที่ผ่านมาหลายๆวัน
โอ้โห ไปต่อกันที่พี่พลพลครับ
อึ้งมากนะครับ แล้วก็นักร้องสองท่านนี้ทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับ คีย์จริง ๆ มันคือ เหมาะสำหรับคีย์ผู้หญิง ซึ่งผู้ชายจะสูงนิดนึง แต่ว่าเขาก็ทำได้ดีทำได้ดี น้องผู้หญิงร้องทิ้งจังหวะ อะไรทำให้น่าฟังเยอะขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ช่วยได้เยอะมาก acting หน้าเวทีนี่พี่ยอมแพ้เลยนะครับสู่หก
ขอบคุณพี่พลพลครับ
ครับผมครับผม
เอาละครับพี่เขียวครับนั่งกอดอกอมยิ้มคิดอะไรอยู่ครับพี่
คือด้วยความด้วยความที่เขาเล่นกันได้ดีมากนะครับ การแสดงออกการนำเสนอสุดยอด อยากให้เห็นอยากให้พี่แอด มาเห็นวงนี้เล่น
โห
คือพวกเราเข้าใจเลือกเพลงอะนะครับ อันดับแรกการเข้าประกวดเนี่ยเลือกเพลง เราถนัดที่จะเล่นแนวแบบนี้ เป็นดนตรีคาราบาวในแบบที่เราอยากเห็นมากที่สุดนะครับ คือพลิกความเป็นเพื่อชีวิตกลับมาเป็น modern ขึ้นมาอย่างนี้ สุดยอด
เอาละครับ อย่าเพิ่งฟุ้งมันถึงเวลาถึงเวลาการให้คะแนนกันแล้วนะครับตอนนี้ No Late มีทั้งหมด สิบคะแนนด้วยกัน นั่นหมายความว่าตอนนี้วงคุณผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้แต่ คณะกรรมการก็มีสิทธิ์ ที่จะลดคะแนนเหมือนกันและถ้ามันต่ำกว่าเก้า No Late ก็ต้องกลับไปซ้อมใหม่นะเข้าใจกติกานะครับเอาละครับ เรามาดูพี่แมวกันก่อนเลยดีกว่าพี่แมวครับเท่าเดิม หรือว่าลดครับ
เท่าเดิมครับ
เย้ ตอนนี้คงที่อยู่สิบพี่เขียวสามารถเติมความฝันได้อีกหนึ่งขั้น เท่าเดิมเพิ่ม หรือลดครับ
เพิ่มเลย
เพิ่มอีกหนึ่งคะแนนเป็นสิบเอ็ดคะแนนนั่นเองครับ อย่าเพิ่งร้องไห้อย่าเพิ่งร้องไห้เพราะหนูร้องเพลงเพราะกว่าอย่าเพิ่งร้องไห้ หนึ่งคะแนนนี้นะครับ ถ้าพี่พลพลให้ น้องจะไป semi-final เลยนะครับไม่ต้องไปแข่งไม่ต้องไปวัดดวงกับใครแล้วนะ พี่พลพลครับ น้องขาดเพียงแค่หนึ่งคะแนน perfect score ไป semi-final พี่พลพลครับ พี่ให้ไว้สามเท่าเดิม เพิ่ม หรือ ลดครับ
เท่าเดิมครับ
ใจร้าย
โอ้ย
ใจร้าย
เขาเข้ารอบอยู่แล้ว
ยังไง ยังไงก็เข้ารอบอยู่แล้ว
แต่ก็เข้ารอบอยู่แล้ว สิบเอ็ด คะแนนนี่ถือว่าสูงมากๆสำหรับการแข่งขันนี้อ่ะสิบเอ็ด คะแนนก็ถือว่าโอเคนะดีมากๆเลยนะ
ค่ะ
รู้สึกตอนนี้เป็นข้างในยังไงบ้างครับอยากพูดอะไรพูดไปเลย
ตื่นเต้นค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้คะแนนพวกหนูเยอะขนาดนี้คือ ขอบคุณจริงๆค่ะแบบเท่านี้ก็ทำให้เรารู้แล้วว่าเราควรต้องทำอะไรต่อไป ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพลพลนะครับอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนนะฮะติดตามชมรายการ Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตได้ที่ปุ่มบนนี้เลยนะครับ หรือจะชมวิดีโอสนุกๆอีกมากมายได้ที่ปุ่มล่างนี้เลยนะครับแล้วเจอกันครับผม